สวัสดีครับผมวันนี้ก็ได้มาทำงาน DIY อีกชิ้นหนึ่งนะครับ พอดีไปเดินตลาดนัดได้จอมอนิเตอร์
นี่เราก็ได้แล้วนะครับ
42 นิ้วมาหนึ่ง
ตูดเบอร์ 440 แล้วก็ ลำโพงนะครับลำโพง 400 วัตต์ของค่าย คาเนะนะครับ 12 นิ้วนะครับ ไอชุดนี้เราจะประกอบใส่ตู้นี้นะครับตู้ เป็นตู้คาราโอเกะนะครับ มีจอ 42 นิ้วนะครับเป็นตู้คาราโอเกะ เดี๋ยวเราประกอบเสร็จก็ จะมาทดสอบให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็มีโอกาสนะครับพอดีมีตู้ PA ว่างอยู่2ใบนะครับตู้ PA 12 นะครับ ตอนนี้เราก็มาประกอบ แปลงร่างเป็นช่างไม้นะครับมาประกอบเป็นตู้คาราโอเกะ นะครับ สำหรับห้อง VIP หรือว่าร้านอาหารขนาดเล็กนะครับไม่ใช่หยอดเหรียญครับเป็นตู้คอมพิวเตอร์นะครับ คอมพิวเตอร์คาราโอเกะหรือถ้าจะติดเครื่องหยอดเหรียญแล้วก็ ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์สัก 2,000 กว่าบาทนะครับ ตอนนี้เป็นดอก 12 นิ้วของค่ายคาเนะนะครับแล้วก็ใส่เสียงแหลมนะครับตูด 440 นะครับ กับปากตัวนี้ ครับผมของค่าย NTS นะครับ 440 ครับผม ก็ทางซ้ายก็ทำเป็นเสียงกลางแหลมนะครับ ส่วนทางขวานะครับ ใช้ดอก 12 นิ้ว 400 วัตต์เหมือนกันนะครับแต่ว่า ในตัวตู้ กั้นเป็นห้องซับเบสนะครับ รูปร่างหน้าตามันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ โครงด้านในจะเป็นเหล็กนะครับเป็นเหล็กแล้วก็ใช้ไม้ อัดนะครับประกอบเป็นตู้สี่เหลี่ยม แล้วก็ยัดตู้ PA 12 เข้าไปนะครับ รูปร่างหน้าตานะครับ ใส่ที่จับนะครับ ติด ด้วย เราไม่ได้ทำสีนะครับ แต่ว่าใช้วอลเปเปอร์ติดเอานะครับ ก็จะมีคอมพิวเตอร์ให้ชุดหนึ่งครับ คอมพิวเตอร์ชุดหนึ่ง เครื่องเสียงก็เป็น power amp 300 วัตต์ที่ประกอบขึ้นเองนะครับ ข้างละ 150 นะครับ ใช้ pre นะครับ pre อันนี้ pre แยกเสียงเบสนะครับ เป็น cross ในตัวนะครับ มีไมค์หน้า 3 ไมค์หลัง 2 นะครับ ปรับ reverb ปรับ Echo ได้นะครับ สำหรับเสียงไมค์นะครับ แล้วก็มีเสียงปรับ ทุ้มแหลมนะครับ ทั้งฝั่ง music แล้วก็ฝั่งไมค์นะครับ ก็พอขับออกมาก็ ใช้ได้นะครับ เนื่องจากเป็นตู้คาราโอเกะเนี่ยไม่ได้ใช้กลางแจ้งนะครับ เป็น ใช้สำหรับในห้อง นะครับ ห้องโถงขนาดย่อมแล้วก็ หรือห้อง VIP หรือว่าสำหรับใครที่ชอบร้องเพลงนะครับ ก็เอาไปไว้ในห้องนั่งเล่นก็ได้ครับไว้ร้องเพลงนะครับ ไว้ฝึกร้องเพลงแล้วก็บางคนก็มีอารมณ์ที่สุนทรีนะครับ ในการร้องเพลง ตอนนี้เราก็จะมาทดสอบเสียงกันครับ ก็มาทดสอบฟังเสียงกันนะครับว่า ตอนนี้เราก็จะทดลองปล่อยสัญญาณเสียงเข้าไปนะครับ เสียงดังนะครับ ตอนนี้ก็ เนื่องจากระบบเสียงนะครับของเรา ปีตัวนี้มันแยกเสียงซับแล้วก็เสียงกลางแหลมได้นะครับ ก็จะทดสอบเพลงของพ่อทองใสไปก่อนนะครับ <laughs> เสียงพิณนะครับ ส่วน ทางด้านจอเราก็จะ ลองเปิดเป็นคาราโอเกะแล้วก็เป็นภาพให้ดูนะครับว่ามันเล่นได้ จริงๆนะครับ จอก็ไม่เสียนะครับ ตอนนี้เราก็ ฟัง sound ไปเรื่อยๆนะครับ sound เราก็จะเปิด ซ้อนนะครับนั่นจากคอมพิวเตอร์ก็เปิดได้ทั้ง ดนตรีเปิดได้ทั้ง ภาพนะครับ เราก็จะเปิดภาพให้ดูว่ามันสามารถที่จะเล่น ได้นะครับ ครับผมสรุปแล้วภาพรวมก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ สำหรับใครอยากจะทดสอบร้องเพลงแล้วก็ ทดสอบฟังเสียงตัวจริงๆนั้นก็เชิญเลยนะครับส่วน ที่สัตหีบนะครับเราก็ยินดีต้อนรับนะครับหรือใครจะ จ้างประดิษฐ์ ก็ ยินดีนะครับยินดีรับทำให้นะครับ โครงสร้าง ประกอบเครื่องเสียงนะครับแต่ว่าก็ ทีวีก็ไปติดเองได้นะครับเราจะทำที่ติดทีวีให้ ตอนนี้ครับผมสวัสดีครับ